นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สามสิบเอ็ด เขาวงกต ผู้ว่าการท่าแฮร์ริสันคือท่านเขาแกรนท์ขุนนางจักรวรรดิได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากจักรพรรดิองค์ก่อน นี่เคยเป็นเกียรติยศของตระกูลแกรนท์แต่หลังจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์สถานการณ์ก็เริ่มซับซ้อน ตั้งแต่จลาจลพระจันทร์หม่นเมื่อหลายสิบปีก่อนจนถึงปัจจุบัน ท่าแฮร์ริสันและเขตอพยพทางใต้ทั้งหมดถูกลืม หรือแม้แต่จงใจละเลย แม้แต่เมื่อ แปด ปีก่อนท่าแฮร์ริสันถูกพายุฝนรุนแรงราวกับภัยธรรมชาติโจมตี เมืองหลวงและผู้ว่าการมณฑลใต้ก็ไม่มีท่าทีใดๆอุปกรณ์ช่วยเหลือและงบประมาณก่อสร้างต่างๆที่ควรจะได้รับก็ล่าช้าทำให้จนถึงตอนนี้กำแพงเมืองและถนนริมท่าเรือบางสายก็ยังไม่ได้ซ่อมแซม แต่นี่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคฤหาสน์ท่านเขาที่หรูหราที่สุดในท่าเรือทั้งหมด ผู้เฒ่าภูเดเดินผ่านสวนที่ประดับด้วยพืชพันธุ์สีสันสดใส ในลานหินอ่อนนี้ยังมีพืชยกระดับที่มีคุณสมบัติพิเศษอยู่หลายดอก พวกมันบานสะพรั่งด้วยสีสันงดงาม ในสายลมอ่อนๆช่างน่าประทับใจส่งกลิ่นหอมที่ทำให้จิตใจสดชื่น ผู้เฒ่าภูเดไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ ชายชราชนเขาบริสุทธิ์ผู้ค่อนข้างเตี้ยแต่ร่างกำยำผู้นี้ตามผู้ติดตามมาถึงด้านในของลาน ยามเที่ยงกลับได้กลิ่นเหล้าฟุ้งท่านเขาแกรนกำลังจัดงานเลี้ยงอีกแล้ว ผู้เฒ่าภูเดแม้แต่เห็นเปลวเทียนสั่นไหว เทียนขี้ผึ้งสีเหลืองอ่อนเหล่านั้นผสมกำยานและเถ้าสมุนไพรสงบจิต เป็นเทียนสมาธิที่ช่วยในการฝึกฝนการยกระดับ หนึ่งเล่มมีมูลค่าเกิน สิบเจ็ด ทาเลเงิน มาแล้วอ้าผู้เฒ่าภูเด โอบกอดสาวผมแดงรูปร่างอ่อนแอน ท่านเขาแกรนชัดเจนว่าเมามากแล้ว ขุนนางผมสีน้ำตาลเข้มหน้าแดงก่ำผู้นี้ดูหนุ่มใบหน้ายังไม่มีริ้วรอยแท้จริงแล้วอายุใกล้ หกสิบ ปีแล้ว เพียงแต่เป็นผู้ยกระดับทำให้เขาสามารถรักษาช่วงที่แข็งแรงที่สุดได้นานขึ้น ตอนนี้เขาผลักสาวข้างกายออกไปทันที ทำให้อีกฝ่ายร้องงอแงเบาๆ ท่านเขาหัวเราะพลางตบเนินอกที่กระเพื่อมของอีกฝ่าย แล้วโบกมือให้ผู้เฒ่าภูเดเชิญรองผู้ว่าการฝ่ายพลเรือนผู้นี้นั่ง นั่งสิมาดื่มกำลังรอท่านอยู่พอดี ขอบพระคุณในความเมตตา ผู้เฒ่าภูเดค้อมตัวเล็กน้อยแล้วนั่งลงตรงข้ามอีกฝ่าย ถ้าแฮร์ริสันไม่มีผู้ว่าการฝ่ายพลเรือน ที่เขาเป็นรองผู้ว่าการฝ่ายพลเรือนนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขารับผิดชอบดูแลกองกำลังส่วนตัวของท่านเขาแกรนและมีตำแหน่งผู้นำชนเขาบริสุทธิ์ ขณะที่ทำงานให้ท่านเขาก็ดูแลชุมชนชนเขาบริสุทธิ์ไปด้วย ผู้เฒ่าภูเดกวาดตามองบนโต๊ะกลางลานนอกจากปลาตุ๋นและอาหารทะเลที่พบได้ทั่วไปในเมืองชายทะเล ก็มีซี่โครงหมูและเนื้อกวางไม่น้อย ตรงหน้าท่านเขายังมีซี่โครงลูกแกะจานหนึ่ง โรยด้วยซอสเนื้อเครื่องเทศขนมปังในตะกร้าล้วนเป็นขนมปังข้าวสาลีคุณภาพดี ส่งกลิ่นหอมของธัญพืช แต่จริงๆแล้วนี่ค่อนข้างจะด้อยค่า ตามทฤษฎีแล้วงานเลี้ยงกลางวันของเขาแห่งจักรวรรดิ ผู้ว่าการท่าเรือและผู้ยกระดับควรมีน้ำมันผลไม้ทะเลชั้นดีไวน์องุ่นและขนมปังเขาบริสุทธิ์อาหารหลักก็ควรเป็นเนื้อวัวและแกะเป็นหลัก จึงจะมีสารอาหารเพียงพอ แต่จะทำอย่างไรได้เมื่อท่าแฮร์ริสันมีสถานการณ์พิเศษ เขตอพยพใหม่ไม่ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาก่อสร้างจากจักรวรรดิทรัพยากรก็ขาดแคลนนอกจากปลาที่มีเพียงพอแล้วก็ไม่มีทุ่งเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ที่จะให้ไขมันและเนื้อสัตว์เนื้อปศุสัตว์ทั้งหมดล้วนเป็นทรัพยากรหายาก ท่านเขาแกรนเองก็เพราะเหตุผลทางการเมืองอนาคตยากที่จะก้าวหน้าต่อไปธรรมชาติก็ไม่มีกำลังใจที่จะปรับปรุงการปกครองพยายามฝึกฝนเพียงแค่ผ่านวันไปเรื่อยๆเพลิดเพลินกับช่วงเวลาเกษียณครึ่งครึ่งกลางกลาง รามาและยำมาพบข้าแล้วท่านเขาแกรนยกแก้วน้ำผึ้งหมักที่ผสมเหล้ากลั่นความเข้มข้นสูงไม่น้อยแล้วดื่มรวดเดียวหมดแม้เขาจะเมาแล้วแต่ร่างกายของผู้ยกระดับทำให้เขายังคงสามารถส่างเมาได้อย่างรวดเร็วเมื่อต้องการ เขาเอียงศีรษะดวงตาสีฟ้าอ่อนมองไปที่ผู้เฒ่าภูเดพูดด้วยน้ำเสียงทางการพวกคนป่าเรดวูดต่ำช้าถึงกับแอบเข้าเมืองโจมตีพลเมืองจักรวรรดิละเมิดศักดิ์ศรีของจักรวรรดินี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แต่สถานการณ์ท่าเรือท่านก็รู้พวกเราไม่มีเงินไล่แมลงร้ายกองรักษาการท่าเรือตอนนี้ก็ไม่เต็มอัตรากำลังได้แต่เพิ่มการป้องกันป้องกันไม่ให้พวกเขาแอบเข้าเมืองอีก จะทำอะไรจริงๆต้องรอความช่วยเหลือสิ้นปีมาก่อน รามาคือเจ้าหน้าที่คลังท่าเรือยำคือเจ้าหน้าที่ป้องกันเมืองและรักษาความสงบ แต่เดิมท่าแฮร์ริสันยังมีผู้พิพากษาคนหนึ่งแต่เมื่อแปดปีก่อนเขาโชคร้ายถูกฉลามเกราะเหล็กที่ตกลงมาจากฟ้ากัดตายในพายุและผู้สืบทอดรอหนังสือแต่งตั้งจากจักรวรรดิสามปีแต่ไม่เคยได้รับจึงโกรธแค้นออกจากเมืองไปเมื่อห้าปีก่อนไม่ทราบชะตากรรมคงถูกชนพื้นเมืองหรือสัตว์ร้ายกินไปแล้วปัจจุบันจำเป็นต้องให้ท่านเขาแกรนรักษาการแทน นี่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบแต่ก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าอย่างไรก็ตามมีข่าวว่าสถานการณ์ในเมืองหลวงมีการเปลี่ยนแปลงอาจเป็นเพราะความต้องการการค้าจากหน้าผาเสียงวานและคานามอศูนย์กลางจักรวรรดิจึงหันมาสนใจทางใต้อีกครั้งถ้าแฮร์ริสันกำลังจะได้รับความช่วยเหลือจากจักรวรรดิครั้งแรกในรอบสามสิบปีในปลายปีนี้ ชนพื้นเมืองโจมตีเพราะการบูชายัญบริสุทธิ์ผู้เฒ่าภูเดกล่าวพลางดื่มน้ำผึ้งหมักที่ผสมเหล้ากลั่นความเข้มข้นสูงเช่นกันเลือดคนแคระทำให้เขาชื่นชอบความเข้มข้นบริสุทธิ์นี้มากขึ้น วางแก้วลงพ่นลมหายใจที่มีกลิ่นเหล้าดวงตาสีเขียวเข้มของผู้เฒ่าภูเดยิ่งสว่างขึ้นเขาพูดกับท่านเขาข้ารู้จักออสมันดีมันไม่สะอาดไอ้หมอนี่ชอบแอบออกนอกเมืองไปค้าขายกับพวกคนป่าเสพเห็ดนิกซ์ข้าเห็นหมด มันเป็นพวกเลวแน่นอนไม่ต้องสงสัยแต่พวกคนป่านั่นเกินไปจริงๆคราวนี้พวกมันแอบเข้าเมืองมาโดยเฉพาะสั่งให้ออสมันส่งเด็กสองคนในบ้านให้เป็นเครื่องบูชายัญพวกเราชนเขาบริสุทธิ์ทนเรื่องนี้ไม่ได้เพื่อญาติพี่น้องแม้แต่คนขาเป๋ก็ต้องสู้ถึงตายนี่คือความจริงของการโจมตีครั้งนี้ ท่านข้าขอร้องท่านให้มองความกล้าหาญที่มันต่อสู้กับชนพื้นเมืองป่าเรดวูดครั้งนี้อย่าลงโทษการล่วงเกินของมันและขอความกรุณาประทานธูปและยาบำบัดอาการบาดเจ็บทางจิตใจด้วยในการโจมตีครั้งนี้มีเด็กที่ได้รับผลกระทบจากผงยาสลบของชนพื้นเมืองผลข้างเคียงค่อนข้างรุนแรง เขาขอร้องด้วยพิธีการอย่างเป็นทางการชนเขาบริสุทธิ์จะจดจำความเมตตาของท่าน สรุปข้อมูลทั้งคืนผู้เฒ่าภูเดใกล้เคียงความจริงมากแล้ว เขาไม่รู้ความคิดที่แท้จริงของออสมัน แต่การแสดงความสามัคคีและความรักภายในชนเขาบริสุทธิ์ต่อหน้าคนนอกเป็นหน้าที่ของเขา เรื่องออสมันและยาพูดได้มันมีความผิดปกติจมอยู่ในความฝันไม่แปลกข้าก็เห็นใจชะตากรรมของเด็กคนนั้น แต่การบูชายัญบริสุทธิ์พยักหน้ารับปากคำขอนั้นลวกลวกจริงๆแล้วท่านเขาแกรนไม่ได้ตั้งใจจะลงโทษออสมันเลยตัวเขาเองก็เสพเห็ดนิกส์บ้างเป็นครั้งคราวในวงขุนนางจักรวรรดินี่ไม่ถือว่าเป็นอะไรเลย ส่วนยาสำหรับเขาสองสามเหรียญเมื่อเทียบกับคุณค่าที่ผู้เฒ่าภูเดทำงานให้เขายิ่งไม่ถือว่าเป็นอะไร ชนเขาบริสุทธิ์มีหนึ่งในเจ็ดของประชากรท่าแฮร์ริสันรองจากชนที่ราบซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์หลักของจักรวรรดิผู้เฒ่าภูเดไม่เพียงเป็นเพื่อนที่ดีของเขาแต่ยังเป็นผู้นำเผ่าทั้งงานและความสัมพันธ์ส่วนตัวล้วนดีมากปกติให้ความร่วมมือเสมอต้องให้หน้าอยู่แล้ว มีเพียงคำว่าการบูชายัญบริสุทธิ์ที่ท่านเขาแกรนพอได้ยินก็ขมวดคิ้วทันทีจริงหรือไม่จริงสถานการณ์รุนแรงขนาดนั้นเลยหรือ ต้องแจ้งบิชอปหรือไม่สีหน้าเขาเปลี่ยนจากแดงเป็นขาวอย่างรวดเร็วร่างกายผู้ยกระดับย่อยแอลกอฮอล์ท่านเขาถอนหายใจยาวมีกลิ่นเหล้าพึมพำด้วยความโล่งใจโชคดีที่ความช่วยเหลือใกล้มาถึงแล้วไม่งั้นพวกเรามีใจแต่ไม่มีกำลังพลังของพวกชนพื้นเมืองก็ยังไม่อาจดูถูก แต่ทันใดนั้นเขาก็ส่ายหน้าพึมพำด้วยความกังวลช่วงนี้โบสถ์เซนไลท์ก็ไม่สบายใจเหมือนกันน่าปวดหัวจริง ชาวเทือกเขาใต้ทุกคนรู้ว่าการบูชายัญบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในพิธีใหญ่ทั่วไปของชนพื้นเมืองทางใต้ทั้งหมดใช้ได้เฉพาะเลือดเด็กและวิญญาณนักรบในการทำพิธีรองจากพิธีบูชาวิญญาณบรรพชนที่สูงที่สุดเท่านั้นทุกครั้งที่ปรากฏต้องมีเหตุการณ์ใหญ่และความผิดปกติ และบิชอปประจำโบสถ์เซนต์ไลท์ที่ท่าแฮร์ริสันเป็นผู้ยกระดับระดับสองที่เข้มแข็งบรรลุขั้นรัศมีแล้วเป็นนักบวชผู้ยากไร้ที่แท้จริงพลังแข็งแกร่งกว่าท่านเขาแกรนที่ไม่ได้ทุ่มเทกับการฝึกฝน เพียงแต่เร็วๆนี้บิชอปกำลังตรวจตราหมู่บ้านชายทะเลมากมายแม้แต่เดินทางไปอาณานิคมตะวันตกเฉียงเหนือขับไล่สัตว์ร้ายทะเลที่เริ่มคึกคักเพราะฤดูไต้ฝุ่นมักหายไปหนึ่งสองเดือนไม่เห็นร่องรอย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านท่านเขาแกรนยังครุ่นคิดผู้เฒ่าภูเดไม่โง่ถึงขนาดคิดว่าตนเองต้องให้ความเห็น เขาเพียงเน้นย้ำจุดหนึ่งก่อนพายุฝนเมื่อแปดปีก่อนพวกคนป่าก็ทำพิธีบูชายัญบริสุทธิ์เช่นกันและการปกป้องจากวิญญาณคลื่นภูเขาแชร์มันของพวกเขาไวต่อเรื่องพวกนี้กว่าพวกเราจะไม่เสี่ยงทำพิธีบูชายัญโดยไม่มีเหตุผล อีกอย่างหนึ่งท่านสัตว์เหนือธรรมชาติและพืชยกระดับรอบท่าเรือมีมากขึ้นเรื่อยๆหากเกิดพายุใหญ่ผิดปกติเหมือนแปดปีก่อนอีก พูดถึงตรงนี้ผู้เฒ่าภูเดเน้นน้ำเสียงแสดงว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มีโอกาสสูงที่จะเกี่ยวข้องกับเขาวงกต จบบทหากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิดอ่านแปลกๆสามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน